ดูดวงชะตาเพื่อนๆที่เกิดในราศีพิจิกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจาะลึกกุมภาพันธ์นะครับ ว่ามีอะไรที่จะเกิดขึ้นบ้างนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะมาเจาะลึกคนราศีพิจิกนะครับ ก็เดือนกุมภาพันธ์นะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ เป็นเดือนที่เพื่อนๆชาวราศีพิจิกเนี่ย ช่วงต้นเดือนเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะ ขยันคิดเรื่องการงานเรื่องการหาเงินเป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่าดาวประจำตัวท่านเนี่ยยังอยู่ในภพกดุมภะนะครับ ก็คือภพการเงินนะฮะก็อยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์ก็ถือว่าดีดีมากนะครับ เรียกได้ว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยจะคิดเรื่องการทำงานการหาเงินการหา connection หุ้นส่วนต่างๆ ก็ ทำไปเลยนะครับ ช่วงต้นเดือน พอถึงวันที่ห้านะ ดาวอังคารย้ายเป็นมหาอุดโอ้โห ทีนี้ดวงแข็งดวงแรงนะครับ ดวงดีเลยนะครับ หลังวันที่ห้าเป็นต้นไปเนี่ย ชาวพิจิกเนี่ยจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ยเป็นมหาอุดนะครับ มหาอุดคือยิ่งใหญ่ ดาวมีกำลัง เทวดามีอานุภาพสูงนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่เกิดราศีพิจิกนะครับ ต้อง หมั่นทำบุญอุทิศบุญให้กับเทวดาประจำตัวนะครับ แล้วจะดีกับเพื่อนๆที่เกิดราศีพิจิกเองนะครับสำคัญมากๆนะสำหรับ เรื่องนี้นะครับ ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า ถ้าท่านทำบุญให้เทวดาประจำตัวท่านเนี่ยดวงท่านจะแข็งแรงนะครับ และพอดวงแข็งแรงท่านทำอะไรก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จ นะครับ ก็อันนี้เป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้าจะทำบุญเสริมดวงเนี่ยก็ให้ทำเกี่ยวกับพวกของมีคมนะครับ เช่นมีดโกนนะครับอ่ะมีดโกนที่พระเอาไว้ใช้ปลงผมอะไรพวกนี้นะครับ กรรไกร อ่ะอะไรพวกนี้ ใช้ทำบุญนะครับ ก็จะดีนะ หรือถ้าใครทำบุญกับอ่า โรงพยาบาลก็ได้นะครับ หรือใครทำบุญกับนักเรียนเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอนุโมทนาสาธุนะ เพื่อนๆชาวราศีพิจิกนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับ ก็ในเดือนนี้นะครับ ช่วงต้นเดือนเนี่ยการงานเนี่ยถือว่าก็ ดีนะครับ การงานถือว่ายังดีอยู่นะ แต่ว่าเราต้องใช้คำพูดคำเจรจาให้ไพเราะนะครับ ให้มีวาทศิลป์นะ พูดในสิ่งที่ควรพูดนะครับ บางเรื่องเนี่ยที่ไม่ควรพูดก็อย่าเพิ่งพูดนะครับ บางทีก็ต้องอดใจบ้างนิดนึงนะ เรื่องคำพูดเดือนนี้สำคัญมากเลยนะครับ ใครที่เกิดราศีพิจิกนะ แล้วพอ วันที่อ่าสิบสามนะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยเขาจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพการงานนะครับ เรื่องงานเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคปัญหาให้แก้นะครับ บางทีงานอาจจะน้อยลง งานอาจจะ มีเรื่องที่ต้องแก้ไขนะครับเพราะว่าดาวการงานเป็นประเนี่ยเรียกได้ว่าอาจจะมีจุดที่ต้องแก้ไขต้องทำซ้ำหรืออาจจะบางทีอาจจะมีงานน้อยลงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับคือดาวอาทิตย์เนี่ยเดินราศีหนึ่งประมาณเดือนเดียวเท่านั้นเองนะครับอดทนไปเดี๋ยวก็ผ่านไปได้นะครับแต่ช่วงที่ต้องแก้ไขเนี่ยเราก็ต้องทำให้ดีด้วยนะครับจะได้ดีกับคนเกิดพิจิกเองนะอันนี้สำคัญมากๆเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาวราศีพิจิกนะครับเรื่องการเงินนะครับ การเงินเนี่ยดาวพฤหัสบดียังอยู่ภพอริอยู่นะครับอย่าเพิ่งใช้เงินเยอะนะครับใช้เท่าที่จำเป็นใช้เท่าที่ไหวนะครับใช้เท่าที่อ่าอะไรที่ไม่มีและชีวิตก็ไม่ได้แย่ลงหรือไม่ได้ดีขึ้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปซื้อนะฮะซื้อแต่ของที่ใช้แล้วจำเป็นกับชีวิตชีวิตจำเป็นต้องใช้นะครับสำคัญนะเพื่อนๆที่เกิดราศีพิจิกเพราะว่ากว่าดาวพฤหัสบดีจะย้ายเนี่ยก็ประมาณสามสิบเมษาอดทนอีกนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งใช้เงินฟุ่มเฟือยนะบางทีเนี่ยเราอย่างบางคนอย่างเงี้ยคิดว่าอุ้ย เดี๋ยวไปทวงเงินลูกหนี้เดี๋ยวก็ได้แล้วบางทีเนี่ยเจอลูกหนี้จ่ายไม่ครบจำนวนก็มีนะครับลูกหนี้บิดก็มีนะดังนั้นเนี่ย เพื่อนๆคนไหนที่เกิดราศีพิจิกนะครับดวงชะตาในเดือนนี้เนี่ยให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับก็ทำบุญเนี่ยก็รักษาศีลนะครับแนะนำให้หนึ่งให้รักษาศีลแล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับสองนะครับหากท่านเคยยืมเงินใครมานะครับให้ท่านไปทยอยผ่อนใช้นะถ้าจ่ายเป็นก้อนไม่ไหวก็ ค่อยๆทยอยทยอยทยอยนะครับ จะดีกับตัวท่านเองนะแล้วก็ข้อที่สามนะครับ หากตัวท่านเองนั้น เคยไปบนใครไว้ก็แล้วแต่ไปบนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะไปแก้บนด้วยนะครับสำคัญมากนะในเดือนนี้ต้องแก้บนนะครับเพราะว่ามีเช่นนั้นเนี่ยตัวท่านจะถูกทวงคืนอย่างแรงเลยนะครับต้องแก้บนนะครับเคยไปบนที่ไหนแล้วได้มาไปแก้ด้วย นะครับอันนี้สำคัญนะใครที่เกิดราศีพิจิกนะครับแล้วก็ในเรื่องของคู่ครองนะครับ ข้อดีก็คือเดือนนี้ก็มีโอกาสได้คู่นะครับคู่เปย์เปย์เยอะด้วยเพราะว่า ดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับ ก็เจ้าเรือนปัตตนิหรือคู่ครองเนี่ยโคจรเป็นมหาจักรนะครับอยู่ในภพกระดุมพระก็เดือนนี้เนี่ยก่อนวันที่สิบสามเนี่ยคู่เราเปย์เยอะด้วยเปย์หนักด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าดีนะครับสำหรับคนเกิดราศีพิจิกใครที่ยังโสดเนี่ยก็จะหาแฟนก็ได้นะครับแต่ใครที่ยังโสดเนี่ยผมแนะนำว่า ให้ขอขมากรรมนะครับ ขออ่าขมาที่ในอดีตนะตัวเราเนี่ยอาจจะเคยไปล่วงเกินใครนะครับตัวเราอาจจะเคยไปสัญญาไปบนที่ไหนก็แล้วแต่นะครับที่เราอาจจะจำไม่ได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีว่าจะรักคนนั้นคนนู้นคนนี้ตลอดไปเนี่ยก็ไปขอขมาซะนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยดวงคู่เราเนี่ยจะไม่เปิด นะครับก็ให้เพื่อนๆราศีพิจิกไปทำตามกันด้วยนะอันนี้เป็นกำลังใจให้กับ เพื่อนๆราศีพิจิก นะครับก็ ทำแล้วอะไรที่ว่าดีก็ดีนะครับก็สุดท้ายนะครับคาถาเสริมดวงก็คือ ติหังจโตโรชินังนะครับแปดจบนะครับบูชาพระอังคารเทวดาประจำราศีเรานะครับจะได้มีแต่สิ่งดีๆเฮงๆเข้ามาในชีวิต นะครับก็หากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจตั้งชื่อมงคลนะครับ หรือออกแบบลายเซ็นก็แล้วแต่นะสามารถติดต่อเข้ามาได้หรือใครที่สนใจคอร์สโหราศาสตร์พื้นฐานนะครับก็ติดต่อเข้ามาเรียนไปด้วยกันได้นะครับขออวยพรให้เพื่อนๆเนี่ย ร่ำรวยหมดกรรมนะครับเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะขอให้เฮงๆรวยๆสำเร็จสำเร็จสำเร็จนะครับอย่าลืมพิมพ์สาธุรับคำอวยพรรับคำทำนายดีๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไว้ให้กันด้วยนะครับ ก็แชร์คลิปนี้ออกไปเผื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่เกิดในราศีเดียวกับเราซึ่งบางทีเนี่ยเขาอาจจะยังไม่มีแนวทาง นะครับไว้พบกันใหม่คราวหน้าและถัดๆไปนะก็คลิปนี้ลาไปก่อน นะครับขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขนะครับสวัสดีครับ